แจกวิธีทำขนมดอกจอกสีทูโทนและสีพาสเทลฉบับตามสูตรของแม่นิดค่ะเพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา
แบบ ค่ะ
แล้วก็ให้ลูกค้าได้มีทางเลือกที่หลากหลายด้วยขนมดอกจอกของเราจะได้ขายดิบขายดีวิธีทำดังนี้เลยค่ะ
ขนม มี
หลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จแล้วที่เราจะตีแป้งแม่นิดมีเทคนิคดีๆมาบอกให้ขนมของเรามีกลิ่นหอมให้นำใบเตยใส่เข้าไปด้วยใส่
หลัง ก่อน เพื่อ ให้
1-2 ใบแล้วก็ทำการขยี้แล้วก็ทำการตีแป้งได้เลยค่ะ
ยี่
จากนั้นเราก็นำมากรองแป้งได้เลยการกรองแป้งนี้แม่นิดจะแบ่งภาชนะออกไปตามสีคลิปนี้จะทำ4สีค่ะนี่เลยแล้วก็แบ่งแป้งออกเป็นสีถ้วยแบบนี้นะคะ
ใน ซึ่ง ค่ะ
เพื่อนๆแม่ๆทำกี่สีก็แบ่งตามสีที่ต้องการได้เลยจ้าเริ่มต้นด้วยสีเขียวจะใส่ผงใบเตยแล้วก็สีผสมอาหารสีเขียวเข้าไปค่ะ
อันนี้ก็ แม่นิด เพิ่ม
เพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้น
ค่ะ
คนให้เข้ากันจนได้เป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นก็ไปทำสีชมพูจะใส่ผงสตรอเบอรี่นะคะ
แม่
แล้วก็เพิ่มสีชมพูเข้าไปค่ะ
คะ
จากนั้นก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมเลย ให้เป็นสีชมพูเลยนะคะ สีเหลืองก็ใส่สีเหลืองเข้าไปเลยนะคะ
คะ
คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันฟ้าก็ทำเหมือนสีเหลืองเลยจ้าได้สีที่ต้องการแล้วเราก็นำมาทอดได้เลยการทอดก็แช่พิมพ์ไว้ก่อนนะคะ
สี พอ ใน
ให้ร้อนคันอยู่ตรงนี้เลยค่ะทำสีทูโทนก่อนนี่จะเทสีชมพูลงไปในถ้วยนะคะ
สำ ค่ะ อันนี้
แล้วก็เทสีเหลืองลงไปค่ะ
คะ
ให้เราแบ่งออกมาเป็นถ้วยๆนะคะแป้งให้เต็มถ้วยค่ะ
ค่ะ เท
จะได้2สีมาแบบนี้ แล้วก็นำพิมพ์มาจุ่มถ้วยแป้งนะคะ
ที่
แล้วก็ทำการทอดได้เลยจ้าที่ได้ก็จะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยจะเทแป้งลงในถ้วยให้ทั้งสองสีโรยงาก่อนเทแป้งเข้าหากันนะขนาดของภาชนะที่เราใช้อยู่กับปริมาณที่ทอดเลยนะคะ
สี ก่อน ให้ ค่ะ ขึ้นอยู่
พอเสร็จแล้วเราก็ทำการพลิกกลับไปกลับมาเหมือนเดิมที่เราทำตามสูตรปกติได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสีทูโทน
ค่ะ
สีฟ้าเขียวเพื่อนอยากได้สีอะไรก็จัดเลยนะคะไปก็จะเป็นสีพาสเทลเบ้ยมีสีสีด้วยกันจ้าเททั้งสีสีลงในถ้วยเลยจะออกมาเป็นสีพาสเทลสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนงามมากอ๋อไฟที่ใช้ทอดนะคะ
เพื่อน ต่อ ก็ ก็ สวย
ให้ใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะเราก็จะได้ขนมดอกจอกสีพาสเทลแล้วก็สีทูโทนแบบนี้จ้า
นี่ ง่ายและ
ทำได้กันหรือเปล่าเอ่ยเม้นมาคุยกับแม่นิดได้เลยนะจ๊ะทำตามกันได้เลยจ้า
ลอง